ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์จากคณะวิศวะจุฬานะครับ วันนี้ผมมาทำการเฉลยโจทย์ PAT สาม ตุลาคม ห้าสอง นะครับ ข้อที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ นะครับ โจทย์บอกนะครับว่าใช้ข้อความนี้ตอบคำถามข้อ สิบเก้าถึงยี่สิบ นะครับ โจทย์บอกว่าหม้อแปลงไฟฟ้าอันหนึงนะครับ มี หนึ่ง เฟสนะครับ ก็คือคิดแบบปกตินะครับ หม้อแปลงส่วนใหญ่ที่จะเจอกันคือ หนึ่ง เฟสกับ สาม เฟส แต่ในมปลายเนี่ยจะเจอแค่ หนึ่ง เฟสนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ โดยที่ขดลวดปฐมภูมิก็คือด้านนี้นะครับ สองร้อย นะครับ รอบแล้วก็ทุติยภูมิ ร้อย รอบนะครับ คือด้านนี้นะครับ โดยที่ต่อกับตัวโหลดซึ่งมีความต้านทาน ห้า โอห์มนะครับกอไก่ถามว่า เอ้ย สิบเก้า ถามว่ากำลังไฟฟ้าที่ผ่านตัวต้านทานมีค่ากี่วัตต์นะครับ พูดง่ายๆก็คือถามตัวของ P นะครับ P ซึ่งในการหา P ของตัวต้านทานเนี่ย P ผมใช้เป็นตัว R แล้วกันนะ พี อาร์ นะครับ ก็คือตัวของสูตรของ V กำลังสองส่วน R นะครับ โอเค เราก็ต้องมาหาตัว V นะครับ เพราะว่า R เนี่ยเราทราบแล้วนะครับว่าคือ ห้า โอห์มนะครับ เราทราบแล้วนะครับว่าคือ ห้า นะครับ เราก็แค่ต้องมาหาตัวของ V จริงๆจะเทียบ I ก็ไม่ผิดแต่ว่า I อ่ะมันจะติด สอง ตัวแปร ซึ่งในที่นี้เนี่ยมันจะแก้ได้ค่อนข้างยากกว่าตัว V นะครับ V มันแก้ง่ายเพราะมันมีข้อมูลของตัวนี้มาให้แล้วนะครับ โอเค เราก็เริ่มจากการใช้สูตรของ V หนึ่ง ส่วน V สอง นะครับ เท่ากับตัวของ N หนึ่ง ส่วน N สอง นะครับ V หนึ่ง ก็คือตัวของอ่าฝั่งฝั่งฝั่งปฐมภูมินะครับ ก็คือ ห้าสิบ V สอง คือตัวที่ต้องการหานะครับ ขดลวดของปฐมภูมิคือ สองร้อย นะครับ ขดลวดของทุติยภูมิคือ ร้อย ก็ตัดนะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ก็จะได้ V สอง ออกมาเนี่ย เอา สอง ประหารนะครับ ก็ได้ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ก็จะเป็น หกร้อยยี่สิบห้า หาร ห้า นะครับ ซึ่งก็จะเท่ากับ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ วัตต์นะครับ ใช่ไหมผมขอหารเลขก่อนนะครับ ยี่สิบห้า โอเค ร้อยยี่สิบห้า วัตต์ ใช่ป่าวะผมหารเลขไม่เป็นแล้วเนี่ย อ่า โอเค ร้อยยี่สิบห้า วัตต์นะครับ จบ โอเค ทีนี้เนี่ยเราก็แปลงนะครับ โจทย์ถามตัวของกระแสที่ไหลฝั่งปฐมภูมิก็คือกระแส ไอ หนึ่ง นะครับ ไอ หนึ่ง นะครับ อ่า ทีนี้พอได้ข้อมูลของตัวกำลังไฟฟ้ามาเนี่ยของเราก็สามารถหาตัวของ ไอ สอง ได้นะครับ ไอ สอง นะครับ โอเค ไอ สอง เนี่ยก็จะหาได้จากตัวของ P ของตัวต้านทานเนี่ยคือ I กำลังสองส่วน R นะครับ พี อาร์ คือ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ร้อยยี่สิบห้า วัตต์ I กำลังสองคือตัวที่ต้องการหานะครับ อาร์ อาร์ นี่คือ ห้า นะครับ ก็เอามาหารนะครับ ก็ ร้อยยี่สิบห้า ก็คือ ห้ากำลังสาม ห้ากำลังสามหารได้ ห้ากำลังสอง I สองเนี่ยก็คือตัวของ ห้า แอมป์นะครับ ห้า แอมแปร์นะครับ ทีนี้ก็เทียบเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ เอ็น หนึ่ง ต่อ เอ็น สอง แต่ต้องระวังนะครับ กระแสเนี่ยมันจะไม่เหมือนตัว voltage นะครับ มันจะเป็น ไอ สอง ต่อ ไอ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้เป็น สอง ต่อ หนึ่ง นะครับ ผมตัดนะเป็น สอง ต่อ หนึ่ง นะครับ เท่ากับ ไอ สอง คือ ห้า หารด้วย ไอ หนึ่ง นะครับ ก็ ไอ หนึ่ง เนี่ยจะได้เท่ากับตัวของ สองจุดห้า แอมแปร์นะครับ จบข้อนี้ได้ไม่ยากมากนะครับ โอเค ก็ถ้าสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปถามนะครับ ผมตอบทุกเมนต์ตอบทุกคำถามอยู่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ